กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้โยมเพนมีโอกาสได้ถวายงานรับใช้พระศาสนานะ เป็นคนบันทึกภาพประกาศข่าวบุญประกาศคุณงามความดีของผู้คนนะ ให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากัน แล้ววันนี้ที่วัดหนองสำโรงมีงานตัดหวายลูกนิมิตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคนพเนียดนะเป็นเจ้าของนะลูกนิมิตถึงสองทิศด้วยกันนั่นคือ ลูกที่ห้าทิศหรดีนะแล้วก็ลูกที่เจ็ดคือทิศพายัพนะวันนี้นะคลิปนี้เป็นคลิปแรกเรามาชมทิศหรดีกันก่อนนะคะไปชมคลิปได้เลยค่ะ ลูกที่ห้าปิดลูกนิมิตทิศหรดีขอให้ชีวิตมั่นชันษาอันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะตอนยังไม่ได้ตัดหวายนะเก็บภาพนะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะก็จะสวยงามนะคะอารามตาทองเป็นประกายเลยนะคะอันนี้เป็นภาพของญาติโยมนะที่มารอลุ้นกันตั้งแต่เช้านะรอน้อมจิตน้อมใจกันนะนะแตนแวบๆนะนะแตนนั่งอยู่นะแถวที่สองนะอันนี้เป็นมีดตัดหวายภาพมีดตัดหวายนะคะเห็นแล้วปลื้มปิติมีความสุขมากเลยนะคะที่ได้มาเก็บภาพที่สำคัญไม่ได้เก็บภาพใครที่ไหนนะก็ลุ้นนะอยู่สองทิศนั่นคือทิศหรดีนะคนพเนียดนะ นักกล้องนะแตนนะน้องผาสุกนะแล้วก็ทิศพายัพนะคะก็เป็นของเสียประจวบนะที่เห็นก็เป็นนางฟ้านะนางฟ้าเทวดาใจดีคนพเนียดหน้าตาดีนะหน้าตาดีที่หนึ่งนะหน้าตาดีไม่เป็นรองใครใจก็ที่หนึ่งนะถึงไหนถึงกันนะกลุ่มนี้นะมีอ่าอ่าคุณอ่าคุณดำนะคะคุณดำแล้วก็อ่ามี อ่าคุณอ่า จงนะคุณจงนะ แล้วก็มีอ่าเยอะแยะนะแล้วก็ภาคชื่อไม่ถูกอันนี้น้องผาสุกนะคะ น้องผาสุกนะสาวสวยนะคะสาวพเนียดนะคะ หน้าตาเราไม่เป็นรองใครใจเราก็ที่หนึ่งอยู่แล้วนะถึงไหนถึงกันเลยนะคะสำหรับทีมนี้นะคะมีแม่เลี้ยงลำยองด้วยนะคะเมื่อกี้นะไม่ได้พากถึงนะเห็นอยู่แวบๆนะแล้วก็ตอนนี้นักกล้องมาแล้วนะนักกล้องมาแล้วเตรียมนะที่จะรับบุญนะทิศหรดีนะบุญทิศหรดีนะกำลังจะมานะไม่กี่อึดใจข้างหน้านะคะลุ้นไปด้วยนะแม้กระทั่งคนถ่ายคลิปนะคะเจ๊ก็ลุ้นแบบโอ้แบบไม่ต้องรอดูหลุมไหนเลยนะทิศหรดีนะของนักกล้องน้องผาสุกนะแล้วก็ทิศพายัพนะของเสียจวบนะเสียประจวบนะเห็นไหมคะว่ามุงกันอีลุงตุงนางเลยนะตอนนี้ใครก็อยากเ, เห็นภาพนะเห็นภาพมงคลนะเห็นภาพตอนลูกนิมิตนะ หล่นถึงพื้นนะคะใครก็อยากเห็นนะตัวเจ๊เองเจ๊ก็อยากเห็นปรากฏว่าเข้าไม่ได้ค่ะงานนี้เข้าไม่ได้นะคะผู้คนหนาแน่นนางฟ้าเทวดานะ งานนี้เรายอมไม่ได้นะเราต้องเข้าไปดูอะไรประมาณนี้เลยนะเราก็ได้ร่วมอนุโมทนาตาตาเป็นๆเห็นกันสดๆนะ เจ๊ก็ต้องเห็นผ่านกล้องนะมันไม่มีวาสนาดูสิเขาลุมกันแล้วอะเราก็อยู่ข้างนอกกดไม้ไลฟ์สดนะยกขึ้นนะยกยังไงก็เข้าไม่ถึง ยกยังไงก็เข้าไม่ถึงนะโยมทุยนะ แล้วก็ โยมแม่บัวไข่นะโยมแม่นะโยมแม่พระอาจารย์จรัญนะก็อยู่ลูกที่ห้าด้วยนะอ่าโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่เต็มหมดเลยนะคะเต็มหมดเลยแน่นขนาดเลยนะคะ เจ๊เองก็หูลุ้นระทึกนะยิ่งกว่าแบบไม่ได้เสียตังค์กับเขาเลยนะลูกนี้แต่รู้สึกว่าเกาะบุญเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเกาะบุญเรียบร้อยแล้วแบบว่าโอ้โหอยู่รอบนอกนะเสื้อสีชมพูนะใครเอ่ยใช่ป้าดมไม่น่าจะใช่ข้างหลังก็จะ ป้าดมกับป้ายงนะอด <laughs> ไม่ได้อดนะก็ได้ก็ได้รับบุญเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่เห็นภาพนะนี่เป็นภาพนะตอนลูกนิมิตลงหลุมเรียบร้อยแล้วนำภาพให้ทุกท่านได้อนุโมทนาลูกนิมิตทิศหรดีขอให้ชีวิตมั่นชันษาทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ